ครับผมโอกาสที่เขาจะ แห้งเหี่ยวตายมันก็มีสูงนะครับผม ก็ อันนี้ เราเลือกแล้วเราลืมดูนะครับสวัสดีครับ ต้นที่สองนะครับ วิธีการปลูกก็คือผมจะไม่ ได้ขุดดินลงนะครับผมแค่เอาดินแถวแถวนี้นะครับครับอันนี้คือต้นที่สามนะครับต้นที่สามนี่ ผมเลือกพันธุ์มา ค่อนข้างที่จะมีใบอ่อนเยอะนะครับ วิธีการเลือกสาย สัก1 อาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันการเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับติดรากไหมนะครับผมอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์2อาทิตย์ประมาณนี้นะครับกับดินนะครับอันนี้ยังเห็นรากอยู่นะครับเพราะเขามีรากอากาศอยู่นะครับไม่ต้องเอาดินถมรากอากาศเขานะครับผมเอาแค่เสมอปากถุง สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมต้นทุเรียนนะครับเพิ่งปลูกใหม่เมื่อวานนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปวิธีการปลูกนะครับเพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่นะครับเดี๋ยวมัน ผิดๆถูกๆนะครับลองปลูกดูก่อนนะครับผมถ้ามัน เจริญเติบโตได้ดีนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิป ใต้ถุงออกให้หมดนะครับผมอันนี้ก็ศึกษามาจาก หลายๆช่องทางนะครับก็ลองดูนะครับว่ามัน work ไหมนะครับต้นที่สองครับสวัสดีครับ แต่ผมก็ปลูกไว้ที่ร่มๆนะครับไม่ได้โดนแดด 100% นะครับ อันนี้ก็เดินสายน้ำแล้วนะครับใช้สปริงเกอร์มินิ2หัวนะครับผม ซ้ายขวา ต้นนี้ก็ดูครับ ที่เราซื้อมาก็พอนะครับผมตัดรากขด ที่อยู่ก็ใบก็ไม่เขียวเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวลองปลูกอันนี้ต้นแรกนะครับเดี๋ยวไปดูต้นที่สองนะครับ นี่ครับพันธุ์ทุเรียนมาปลูกนะครับผมดูต้นอวบนะครับ ต้นอวบแล้วก็ใบให้มันเป็นใบสีเขียวแก่เข้มนะครับแล้วก็ไม่ต้องให้มียอดอ่อนติดเยอะนะคลุมมันนะครับผมแล้วก็วางต้นลงแล้วก็ใช้ดินคลุมนะครับให้ ปากทุงนะครับไม่กบต้นที่สองนะครับ วิธีการปลูกก็คือผมจะไม่ ได้ขุดดินลงนะครับผมแค่เอาดินแถวแถวนี้นะครับมานะครับ ก็ เปิดน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับ นี่ครับ ไอ้ต้นนี้ครับรู้สึกว่าจะพูนดินสูงไปหน่อยนะครับผม ถ้าเราพูนดินสูงๆแบบนี้นะครับเราต้องหาดินอะไรมา นี่ครับ ไอ้ต้นนี้ครับรู้สึกว่าจะพูนดินสูงไปหน่อยนะครับผม ถ้าเราพูนดินสูงๆแบบนี้นะครับเราต้องหาดินอะไรมากับดินนะครับอันนี้ยังเห็นรากอยู่นะครับเพราะเขามีรากอากาศอยู่นะครับ ไม่ต้องเอาดินถมรากอากาศเขานะครับผมเอาแค่เสมอปากถุงนะครับ ก็ เปิดน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อวันนะครับ แต่ผมก็ปลูกไว้ที่ร่มๆนะครับไม่ได้โดนแดด 100% นะครับ อันนี้ก็เดินสายน้ำแล้วนะครับใช้สปริงเกอร์มินิ2หัวนะครับผมซ้ายขวานะครับ ก็ เปิดน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับ ปลูกนะครับเพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่นะครับเดี๋ยวมัน ผิดๆถูกๆนะครับลองปลูกดูก่อนนะครับผมถ้ามัน เจริญเติบโตได้ดีนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปนะครับ ก็ เปิดน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับ แต่ผมก็ปลูกไว้ที่ร่มๆนะครับไม่ได้โดนแดด 100% นะครับ อันนี้ก็เดินสายน้ำแล้วนะครับใช้สปริงเกอร์มินิ2หัวนะครับผม ซ้ายขวา สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมต้นทุเรียนนะครับเพิ่งปลูกใหม่เมื่อวานนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปวิธีการปลูก สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมต้นทุเรียนนะครับเพิ่งปลูกใหม่เมื่อวานนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปวิธีการปลูกครับอันนี้ยังเห็นดินแดงๆอยู่เห็นไหมครับ ดินแดงๆเป็นปากถุงนะครับตรงนี้ช่วงนี้เป็นปากถุงนะครับ นะครับผมโอกาสที่เขาจะ แห้งเหี่ยวตายมันก็มีสูงนะครับผม ก็ อันนี้ เราเลือกแล้วเราลืมดู ช่วยกบตรงช่วงรอบๆมันนี้ให้มันเป็น เนินขึ้นมานะ ต้นนี้ก็ดูครับ ครับอันนี้คือต้นที่3นะครับต้นที่3นี่ ผมเลือกพันธุ์มา ค่อนข้างที่จะมีใบอ่อนเยอะนะครับ วิธีการเลือกสาย ทุกท่านนะครับอันนี้ ปลูกไว้ประมาณ4ต้นนะครับก็ลองปลูกดูนะครับถ้าเราปลูกแล้วรอดนะครับเราก็น่าจะขยายต่อนะครับพันธุ์ทุเรียนมาปลูกนะครับผมดูต้นอวบนะครับ ต้นอวบแล้วก็ใบให้มันเป็นใบสีเขียวแก่เข้มนะครับแล้วก็ไม่ต้องให้มียอดอ่อนติดเยอะต้นที่2นะครับ วิธีการปลูกก็คือผมจะไม่ ได้ขุดดินลงนะครับผมแค่เอาดินแถวนี้นะครับ เพราะว่ารากเขาก็จะเริ่มถ้าประมาณ1ปีนี่รากก็จะไปไกลแล้วนะครับผม นี่ครับรากเขาก็อยู่ประมาณทรงพุ่มนะครับ โดยที่ครับผม นี่ครับอันนี้ผมเดินระบบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม โอเคครับผมนี่ก็คือทุเรียนนะครับที่ผู้บ่าวบ้านนาปลูกไว้นะครับ4ต้นนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ ต้นนี้ก็ดูครับ ทุกท่านนะครับ อันนี้ ปลูกไว้ประมาณ4ต้นนะครับ ก็ลองปลูกดูนะครับ ถ้าเราปลูกแล้วรอดนะครับ เราก็น่าจะขยายต่อนะครับผม โอเคครับผมนี่ก็คือทุเรียนนะครับ ที่ผู้บ่าวบ้านนาปลูกไว้นะครับ4ต้นนะครับ ผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้คือต้นที่3นะครับ ต้นที่3นี่ ผมเลือกพันธุ์มา ค่อนข้างที่จะมีใบอ่อนเยอะนะครับ วิธีการเลือกสาย ก็ใบก็ไม่เขียวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวลอง ปลูก แต่ผมก็ปลูกไว้ที่ร่มๆนะครับ ไม่ได้โดนแดด 100% นะครับ อันนี้ก็เดินสายน้ำแล้วนะครับ ใช้สปริงเกอร์มินิ2หัวนะครับผม สายขวาครับผมโอกาสที่เขาจะ แห้งเหี่ยวตายมันก็มีสูงนะครับผม ก็ อันนี้ เราเลือกแล้วเราลืมดูนะครับ ก็ เปิดน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อวันนะครับ แต่ผมก็ปลูกไว้ที่ร่มๆนะครับ ไม่ได้โดนแดด 100% นะครับ อันนี้ก็เดินสายน้ำแล้วนะครับ ใช้สปริงเกอร์มินิ2หัวนะครับผม สายขวา ใต้ถุงออกให้หมดนะครับผม อันนี้ก็ศึกษามาจาก หลายๆช่องทางนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามัน work ไหมนะครับ ต้นที่2นะครับผม นี่ครับ อันนี้ผมเดินระบบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใบก็ไม่เขียวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวลอง ปลูก ช่วยกบตรงช่วงรอบๆมันนี้ให้มันเป็น เนินขึ้นมานะ ใต้ถุงออกให้หมดนะครับผม อันนี้ก็ศึกษามาจาก หลายๆช่องทางนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามัน work ไหมนะครับ ต้นที่2นะครับ อันนี้ยังเห็นดินแดงๆอยู่เห็นไหมครับ ดินแดงๆเป็นปากถุงนะครับ ตรงนี้ช่วงนี้เป็นปากถุงนะครับ นะครับ ก็ เปิดน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อวันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมต้นทุเรียนนะครับเพิ่งปลูกใหม่เมื่อวานนะครับ ผม ไม่ได้ลงคลิปวิธีการปลูกกับดินนะครับ อันนี้ยังเห็นรากอยู่นะครับเพราะเขามีรากอากาศอยู่นะครับ ไม่ต้องเอาดินถมรากอากาศเขานะครับ ผมเอาแค่เสมอปากถุง ต้นนี้ก็ดูครับ ปลูกนะครับ เพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่นะครับ เดี๋ยวมัน ผิดๆถูกๆนะครับ ลองปลูกดูก่อนนะครับ ผมถ้ามัน เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปทุกๆท่านนะครับ อันนี้ ปลูกไว้ประมาณ4ต้นนะครับ ก็ลองปลูกดูนะครับ ถ้าเราปลูกแล้วรอดนะครับ เราก็น่าจะขยายต่อนะครับพันธุ์ทุเรียนมาปลูกนะครับ ผมดูต้นอวบนะครับ ต้นอวบแล้วก็ใบให้มันเป็นใบสีเขียวแก่เข้มนะครับแล้วก็ไม่ต้องให้มียอดอ่อนติดเยอะนะกับดินนะครับอันนี้ยังเห็นรากอยู่นะครับเพราะเขามีรากอากาศอยู่นะครับ ไม่ต้องเอาดินถมรากอากาศเขานะครับผมเอาแค่เสมอปากถุงนะครับอันนี้คือต้นที่3นะครับต้นที่3นี่ ผมเลือกพันธุ์มา ค่อนข้างที่จะมีใบอ่อนเยอะนะครับ วิธีการเลือกสาย ก็ใบก็ไม่เขียวเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวลอง ปลูก บอกทุกๆคนนะครับว่าแบบนี้มันโอเคนะครับมัน work นะครับ ลองทำแล้วมันได้ผลจริงเราก็ค่อยมา บอกต่อปลูกนะครับเพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่นะครับเดี๋ยวมัน ผิดๆถูกๆนะครับลองปลูกดูก่อนนะครับผมถ้ามัน เจริญเติบโตได้ดีนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปนะครับอันนี้คือต้นที่3นะครับ